สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่แลบวิจัยของเซวานะคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนนะคะ
ค่ะ
ไปบุกดูเคล็ดลับของเซวาแอมพูโสมดำสุดปังของเรากันค่ะ วัตถุดิบหลักของเซวาแอมพูโสมดำนะคะ นั่นก็คือโสมดำนั่นเองค่ะ และโสมดำนะคะ ต้องผ่านการอบถึง 9 ครั้งนะคะ ถึงออกมาเป็นโสมดำของเราค่ะ
บอกเลยค่ะว่าจะสามารถช่วยในเรื่องของคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฝ้านะคะปลอบประโลมผิวลดเลือนริ้วรอยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวทำให้ผิวเราเนี่ยสามารถต่อสู้กับมลภาวะและเราก็จะได้ผิวที่ดีกลับคืนมาอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ และนี่นะคะก็คือสุดยอดเทคโนโลยีของโรงงานการผลิตของเรานะคะ
ค่ะ
ที่ได้มาตรฐานระดับโลกค่ะ เพราะว่าโรงงานนี้เป็นโรงงานอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลี แต่ตอนนี้นะคะมาเปิดที่เมืองไทยแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ควบคุมได้หมดทั้งคุณภาพความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยเลยค่ะ
จริงๆเครื่องเนี่ยเขาจะใช้กันในประเทศเกาหลีแต่วันนี้ในไทยเราก็มีเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นการผลิตแบบขั้นตอนปิดค่ะซึ่งระบบปิดนี้นะคะจะทำให้เราสามารถควบคุมคุณภาพนะคะและขั้นตอนได้อย่างแม่นยำเลยค่ะ
ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเบื้องหลังความพรีเมียมทั้งหมดจากเซวา ต้นกำเนิดจากประเทศเกาหลีค่ะ
และแน่นอนที่สุดค่ะเราอยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาร่วมเป็น partnership กับเราสองคนด้วยค่ะสวยและรวยมากเกิดขึ้นในที่เซวาจริงๆค่ะ